อ่าแล้วนะครับก็สวัสดีชาว BadNessGAMER กันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้อยู่กันที่เกม Infestation กันอีกแล้วนะครับโดยวันนี้เราก็จะมารีวิวปืนกันอีกเช่นเคยนะครับเราอยู่กับคุณมาร์กอีกแล้วนะครับผมคนเดิมมีมาคนเดียวนี่แหละ
ครับผม สวัสดีครับ
<laughs> โอเควันนี้เราก็มากันที่ปืน SIG SAUER ห้าห้าหก นะครับบวกสอง นั่นเองนะครับก็เป็นปืนเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งปืนยอดนิยมสำหรับเกม Infestation เลยนะครับผม นะก็เป็นปืนที่หลายๆคนต้องเคยจับกันแน่นอนเพราะเป็นปืนที่ โอ พี ในช่วงหนึ่งเลยนะก่อนที่พวก แอล เอส เอ เอ็น เก้าสี่ จะเข้ามาเนาะ นะครับอันนี้ก็เป็น ตัวปืนนะจะเป็นปืนปกติเนี่ยถ้าเป็นบวกหนึ่งเนี่ยจะเป็นสีเทานะรู้สึกจำได้ผมจำได้ปืนจะเป็นสีเทาเนาะอันนี้บวกสองก็จะเป็นสีออก เอ่อเขียวๆเนาะ เขียวๆนะนี่ครับ SIG SAUER บวกสองนะจ๊ะ โอเคเดี๋ยวเราถอดนี่ก่อนก็สามารถใส่ forward grip ได้ปกติเลยนะครับแล้วก็สามารถใส่กล้องได้ปกติเลยนะครับจะแตกต่างกับไอ้ไม้ทาที่ผมรีวิวไป part ที่แล้วเนาะเพราะว่านั้นจะไม่สามารถใส่ forward grip ได้นะครับก็ใส่ forward grip ก็ความนิ่งแน่นอน นะจ๊ะ อ่าโอเค ก็สามารถใส่แม็กได้ปกตินะครับใส่แม็กได้สามแม็กปกติเลยซึ่งอะไรที่เพิ่มมาครับในปืนกระบอกนี้แตกต่างกับซิกธรรมดายังไงนะครับอย่างแรกครับคือ damage ครับที่เพิ่มมาจากสามสิบสองนะครับกลายเป็นสามสิบห้า เรียกได้ว่าแรงกว่าทายฮะทาสามสิบสามนี่สามสิบห้าแล้วฮะ แล้วก็อัตราการรัวกระสุนที่เพิ่มขึ้นมาอีกห้าสิบนะครับจากเจ็ดร้อยเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบ นะฮะแล้วก็ การกระจายกระสุนเมื่อยิงต่อเนื่องนะครับเหลือ สองจุดเก้า นะครับจากปกติ สามจุดหนึ่ง นะครับผม และความเร็วกระสุนก็คือการเคลื่อนที่ของกระสุนคือยิงไกลๆแล้วกระสุนมันมันมันเร็วขึ้นนะฮะ ก็จากห้าร้อยห้าสิบ เมตรต่อวินะครับกลายเป็น หกร้อยเมตรต่อวิก็คือกระสุนเร็วขึ้นนะครับเรียกได้ว่าอัปเกรดมาค่อนข้างน่ากลัวกว่าทาอีกนะครับเพราะว่าเพิ่มเพราะว่า status ดีขึ้นถึงสี่อย่างเลยนะครับเพราะทามีแค่สามอย่างเท่านั้นเอง นะครับผมมาคุณมาร์ครอปืนไปถือสิมึงจะปา flare ทำไมวะ เป็นแล้วมองไม่เห็นเลยนะ flare กลางวันเนี่ย <laughs> อ่ะ เอาเอา อ๋อไม่ได้ flare นี่หว่ามัน light อ่ะโอเคเรามาดูตัวปืนกันดีกว่า นะครับอันนี้ก็เป็นตัวปืน SIG SAUER นะครับ ห้าห้าหกบวกสองนะครับก็ลายปืนจะเป็นสีเขียวเป็นลายทหารเนาะเรียกว่าเป็นลายทหารแล้วกันนะครับ ก็ตัวปืนก็เป็นปืนเดิมเป๊ะๆเลยครับแต่ก็เปลี่ยนเปลี่ยนสีก็ช่วงแม็กช่วงอะไรเนี่ยจะเหมือนเดิมนะช่วงที่จับแต่ก็จะเปลี่ยนช่วงเออตั้งแต่พันท้ายปืนยันข้างหน้าปืนเลยนะฮะก็คือจะเป็นสีเขียวลายทหารเนาะแต่ว่าตอนถือเองจะสีจะค่อนข้างลายชัดกว่านี่จะเป็นลายแบบ เอ่อดำๆแบบเรียกว่าไงมันจะไม่ชัดเท่าตอนถือเองแล้วกันนะครับผมสำหรับปืนกระบอกนี้ โอเค ปืนมา อึ๊บเนี่ยครับปืนเป็นสีนี้พอถือนะลายมันจะชัดมากฮะลายจะเยอะมากดูดิ ลายมันจะแบบค่อนข้างเยอะมากมา โอเค อ่ะมาเราจะให้คุณมาไปตั้งโล่ให้ก่อนนะฮะ เก็บโล่ไปมาร์ค แล้วเราจะมาเทียบปืนก่อนแล้วกันว่าปืนสองกระบอกนี้ สีสันรูปร่างต่างกันเยอะไหมนะครับผม มันก็ปืนเดียวกันแหละครับแค่มันคนละสีนะครับผมอ่ะ เรียกได้ว่าแตกต่างกันอย่างค่อนข้างชัดเจนนะเพราะว่าปืน SIG Sauer ปกติจะเป็นสีดำล้วนเลยฮะนี่ครับจะล้วนเลยครับแต่ว่าจะเขียว เขียวจนเห็นได้ชัดนะฮะดูดิครับอันนี้เปลี่ยนนะผมจะเปลี่ยนให้ดู อ่า สีปืนสว่างขึ้นนะครับจากสีดำกลายเป็นสีเขียวนะครับผมอ่ะโอเค วางไว้เลยสามอย่าง อ่ะอ่ะอ่ะโอเคเป็นการวางที่ค่อนข้างบรรจงมากๆนะครับวันนี้คุณมาร์คโคตรบรรจง มาโอเค วางไว้สามอย่างก่อนแล้วกันมาเราทดสอบกันที่ SIG SAUER P สองสองหก P ห้าหก ก่อนนะครับเป็น อ๋อออกแม็กออกใส่ไปละเป็น SIG ปกตินะครับ damage อยู่ที่สามสิบสามนะครับซึ่งผมว่าน่าจะมีเอ่อ damage ที่เท่ากับทา นะอันนี้มันกี่นัดนะทาตอนนั้นรู้สึกกี่นัดนะ ห้าหกนัดนี่แหละมายิงก่อนเลยแล้วกัน มาครับ SIG ธรรมดา เก้านัดโอ้โห มันมันเยอะจัง โอเค ผมว่าผมเสียวเรื่องรูมากเลยมันทะลุรูป่ะวะ โอเคต่อไปเป็นโล่ โล่เหล็กนะครับผม มา
โรเล็กนะฮะนาฬิกา
ว่ากี่นัดนาฬิกากูว่าแล้วแหมมายิงต่อ สิบสี่นัดครับ ต่างกันไม่กี่นัดเองผมว่าอาจจะมีการยิงทะลุก็ได้นะครับอันนี้ผมไม่มั่นใจต่อไปเป็นโล่โล่สีนะครับ ว่ากี่นัดเมื่อกี้สิบสี่เนาะ ห้าสิบสี่สิบห้านะครับ ห้าสิบ ห้าสิบสองนัดครับ อ่าถือว่า damage ค่อนข้างรุนแรงนะสำหรับปืน SIG Sauer นี่แรงกว่าเยอะเลยนะฮะอันนี้ SIG ธรรมดาเลยนะเรียกได้ว่า ต่างกันกับกับไอไมทาบวกสองไม่กี่นัดเองนะประมาณหก ห้าหกนัดเองนะ อ่าโอเคต่อไปเป็น SIG SAUER บวกสองนะครับผม อันนี้อันนี้สิบอันนี้สิบสี่นัดอันนี้อันนี้ห้าสิบสี่นัดเนาะโอเคสิบสี่สิบห้านัดได้แหละมา โล่ไม้ครับผมจะยิงให้มันโดนแล้วกันหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดแปดนัดครับ อ่าเมื่อกี้มันเก้านัดนี้แปดนัดนะ โอเคต่อไปเป็นโล่ โล่เหล็ก นะครับมาใกล้ๆเลย สิบสอง นัดครับ ต่างกันสองนัดเลยนะ อันนี้เริ่มชัดแล้วนะเริ่มชัดแล้ว โอเค ต่อไป อันนี้เป็น อันนี้ห้าสิบสี่นัดเนาะ มายิงกันดีกว่า อ่ะ สามสิบครับ โอ้ สี่สิบสี่นัด ต่างกันสิบนัดเลยนะ ถือว่าแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะ
ต่างกันแปดนัดครับ
มันห้าสิบสี่นะ
ให้สอง
อ่ะห้าสองเหรอ อ้าว กูกูได้กูจำแล้วกูห้าสิบสี่ เออ ก็ต่างกันเกือบสิบนัด ถือว่าแตกต่างกันค่อนข้างชัดเจนนะครับ ชัดเจนมากเลยแหละ อ่ะ โอเค เรามาพูดถึงไอ้นี่กันดีกว่า เรื่องความรัวกระสุนเนาะ มาคุณเราจะให้คุณมาร์คถือ SIG SAUER ธรรมดาแล้วกันนะครับ เหมือนเดิม แล้วเราจะถือ SIG SAUER ที่เป็นบวกสองนะครับ เรามาทดสอบว่าปืนมันคือมันต่างกันเท่าไหร่เอ่อห้าสิบเหมือนกันนะครับ มาดูว่าจะต่างเยอะแค่ไหน มาเดี๋ยวเรารอรอยิงนะครับ โอเค พร้อมนะครับ หนึ่ง สอง สาม <laughs> หมดแล้วฮะ ก็ค่อนข้างเสี้ยววิเหมือนเดิมนะครับ หรือประมาณเกือบเกือบหนึ่งวิแหละ ประมาณ ศูนย์จุดห้า วิเนาะ ก็แตกต่างกันไม่มากนะครับ แต่ถ้าเป็นกระสุนแบบร้อยนัด ผมว่าค่อนข้างแตกต่างนะครับผม อันนี้คือผมแค่เทียบ สามสิบ ให้ดูแล้วกัน คือมันอาจจะยังไม่เยอะครับ อ่ะ เดี๋ยวกลัวคาใจนะ ผมเทียบ อ่ะร้อยนัดให้เลย อ่า เพราะว่าอันนี้มันค่อนข้างรัวครับ ไป มาร์คเอาเอาไป reload มาดูว่าร้อยนัดเนี่ย ปืนมันจะพังไหมนะ ปืนมันกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยดูก่อน
โอ้ยได้อยู่
กี่เปอร์เซ็นต์ กี่เปอร์เซ็นต์
เก้าสิบสองเอง
โอเค มา
ไอ้ตั้งเก้าสิบสอง
เออ โอเค เอายัง เล็ง
อ่า
หนึ่ง กดค้างกันนะ ค้างจะหมดเลยนะหนึ่ง
อ่า
สอง สามหมดแล้วครับ โอ้โห โคตรชัดเจน หมดแล้วครับ เรียกว่าหมดก่อนประมาณวิกับสองวิเลยนะ ถ้าเป็นหนึ่งร้อยนัดเนี่ย คือปืนรัวกว่าเยอะมากๆนะครับผม อ่า มา เรามาแลกปืนกัน เอาปืนเราไป เอาปืนนู้นมา โอเคครับ ต่อไปเป็นการทดสอบเรื่อง damage ที่กระทำกับตัวละครนะครับ ตัวละครตัวนี้ก็เป็นตัวละครโคอี้เช่นเดิมนะจ๊ะ ซึ่งผมจะทดสอบตั้งแต่ชุดเกราะเลเวลห้า ห้าลงมาถึงสองแล้วกันนะ คราวนี้ โอเค มาทดสอบที่ชุดเกราะเลเวลห้าครับ Army Suit ครับผม ยิงตัวครับ หนึ่งนัดครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด พอครับ แปดนัดตายเหมือนเดิมนะครับ ก็เทียบคล้ายๆ damage ก็ไม่ต่างกับทาเท่าไหร่นะครับ แปดนัดตายเหมือนกันนะครับผม แต่มันแรงกว่าแหละ คือ damage มันแรงกว่าอยู่แล้วฮะ คือจริงๆไม่มีใครมานั่งกดอย่างนี้แล้วครับ ตอนเจอคนจริงๆมันก็กดค้างอยู่แล้วฮะ โอเค ต่อไปเป็นชุดเกราะ Sword Armor นะครับ เลเวลสี่นะครับผม มายิงตัวเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก พอครับเจ็ดนัดตายครับ อืมอันนี้เจ็ดนัดนะ ก็เหลือประมาณข้อเท้าเนาะต่อไปเป็นชุดเกราะ Medium Waist วี ดี วี นะครับ เลเวล สาม นั่นเองนะครับผมมา ยิงเลยตัว หนึ่งโอ้โห เมื่อกี้นัดวะสามนัดที่ตกใจเลยสาม
สามครับ
อ่ะยิง สี่
สี่
ห้า พอครับหกนัดตายนะครับผม damage ค่อนข้างเห็นได้ชัดนะฮะหกเอ่อหกเจ็ดแปดนะครับผม โอเคที่เมื่อกี้กูตกใจเลยปั๊บปัง
<laughs> พอดีเผลอกดเมาส์ double
โคตรสุดต่อไปเป็นชุดเกราะ
เผลอกด triple
Custom Gorilla นะครับเลเวลสองนั่นเองนะครับ มา
สามสามนัดจะตายเอาวะ
ไม่ตายหรอก
กดสามนัดนะ
ใกล้ๆหน่อยอ่ะกด อ่ะต่อสาม สี่ห้า หกนัดตายนะครับอันนี้ ก็เหลือปิ่มๆพอๆนะฮะ โอเคต่อไปเป็นตัวเปล่านะครับ <laughs> ซึ่งผมไม่ค่อยอยากทดสอบเท่าไหร่เดี๋ยวมันตายแต่น่าจะตายแหละถ้าจะประมาณสามนัดก็ตายเดี๋ยวปั๊มยาก่อน โอเค อย่าพึ่งนะ ปั๊มก่อน โอเคเลือดเต็มเต็มยังวะ อ่ะโอเคเต็มยิงตัว
โอเคอยากนมแตกข้างไหนซ้ายหรือขวา
ตรงกลางแล้วกัน
โอเค หนึ่ง
หนึ่ง สอง
สอง
สามพอครับสี่นัดตายแน่นอน
สาม
นะครับ แต่เลือดจะเหลือน้อยกว่านะเหลือเหลือน้อยกว่าทามมากครับเหลือประมาณช่วง ใต้ใต้เข่าละ อ่ะโอเคต่อไปเป็นการทดสอบหมวกนะครับผมว่า แต่ละใบเนี่ยสามารถกันกระสุนตัวนี้ได้เท่าไหร่นะครับซึ่งเรามาทดสอบที่หมวกเลิฟมัมนะครับโดยการเลเวลสี่นั่นเองนะครับผมมายิงหัวกระบาลเลยมาใกล้ๆครับจะได้ยิงโดน โอเค
หนึ่ง
หนึ่งเออ
เอานะ
หนึ่ง สองสามสี่นัดตายครับ ปืนกลนี้รู้สึกจะสี่นัดตายหมดเนาะพวกหมวกนะฮะถ้าเป็นหมวกเลเวลสี่นะถ้าเลเวลเลเวลสามเลเวลสองเนี่ยสามนัดก็ตายแล้วนะ มา แป๊บนึงปั๊มยาก่อน โอเคต่อไปเป็นหมวกเลเวลสามเนาะ เอ็ม เก้า เอ็น วี จี Black นะครับ อ้าวกดผิด <laughs> แป๊บนึงปั๊มยาก่อน โอเคฟูมายิงหัวกระบาลเลย
ห
อ้าว what หนึ่ง
นึ่ง
สองพอครับตายอยู่แล้วครับสามนัดตายอันนี้เลือดเหลือประมาณ
สอง
เออเหนือเข่ามาหน่อยหนึ่งนะฮะ เหนือเข่าเนาะจำเลือดนี้ไว้ครับว่าเลเวลสองกับเลเวลสามจะต่างกันเยอะแค่ไหนเหนือเข่านะครับ ต่อไปเป็นเป็นเคสไตล์เลเวลสองนั่นเองนะครับผมมายิงเลยเลือดเต็มแล้ว หนึ่ง สองโอ้เหลือต่ำกว่าเข่าครับต่ำกว่าเข่าหน่อยนึงหน่อยเดียวจริงฮะ คือสองกับสามเนี่ยไม่ค่อยต่างกันมากครับต่างกันแบบ ต่างกันประมาณสักถ้าเลือดเปรียบเทียบเนี่ยเอ่อสมมติมันเต็มสมมติมันเหลือสิบห้าใช่ไหม เอ่อเลเวลสามจะเหลือประมาณสิบ สิบ สิบ สิบห้าสมมติเลเวลสามหรือสิบห้านะเลเวลสองจะเหลือประมาณสิบ สิบสาม สิบสามจุดห้าประมาณนั้นต่างกันไม่เยอะครับสำหรับเอ่อเลเวลสองกับเลเวลสามนะแต่มาทดสอบในเรื่องแบบไม่มีหมวกครับแบบเดินยิงไกลๆครับยิง headshot ครับมาหนึ่งนัดครับ หนึ่งนัด โอ้โหตายเย็ดแค่สองนัดตายฮะ โคตรสุดแรง ปืนนี้แรงจริงแรงจริงฮะ โอเคนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งปืนที่อัปเกรดมาค่อนข้างดีที่สุดเลยล่ะเพราะว่ามันเป็นปกติมันเป็นปืนที่โกงอยู่แล้วเนาะสำหรับ SIG Sauer นะถ้าไม่นับพวก แอล เอส พวก เอ เอ็น นะครับผม แล้วก็พวก FAMAS ที่เข้ามานะครับโอเคครับก็ สรุปแล้วกันนะครับก็เป็นอีกหนึ่งปืนที่เออเป็นปืนที่ผมว่าโหดที่สุดในปืนอัปเกรดละเลเวลหนึ่งเลเวลสองเลเวลสามเอ้ยอัพบวกหนึ่งบวกบวกหนึ่งบวกสองเนี่ยเป็นปืนที่บวกสองแล้วโหดที่สุดละเพราะว่าทุนเดิมเนี่ยปืน SIG Sauer เป็นปืนที่แรงและน่ากลัวที่สุด อยู่แล้วนะครับสำหรับสามกระบอกนะถ้าเทียบกับสามกระบอกนะสกายไมทาแล้วก็สกาแล้วก็ SIG Sauer นะครับผมสามกระบอกนี้นะครับผมก็มารอดูกันว่าในอนาคตเนี่ยจะมีการอัพเอ่ออัปเกรดปืนอื่นอีกหรือเปล่าไม่ว่าจะเป็น แอล เอส FAMAS หรือว่า จี เอ็กซ์ สิบเอ็ด หรือว่า เอ็น เก้าสิบสี่ นะครับก็มารอดูกันว่าในอนาคตจะมีการตีบวกปืนอีกหรือเปล่านะครับแล้วก็เลเวลบวกสามไม่รู้จะมาหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอดูกันนะครับผมซึ่งถ้ามันมีอีกบวกอีกเดี๋ยวผมจะเอามารีวิวให้ดูกันเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ เอาไว้แค่นี้แล้วกันครับสำหรับผมกับคุณมาร์กก็เอาไอ้เหี้ยมึงวางอะไรเนี่ยขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับ ก็อย่าลืม กดไลค์กด subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมกับมาร์คไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ